หน้าสั่นเศรษฐาตอกกลับชูวิทย์เจ้าพ่อนักแฉจ่อจะเปิดโปงว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป จากกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองเตรียมที่จะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ดินว่าตนเคยทำธุรกิจมานานก็มั่นใจว่าบริษัทเก่าที่ตนได้ทำมาก็ทำมาด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไร ล่าสุดที่พรรคเพื่อไทย พท.นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคพท.กล่าวภายหลังที่แกนนำพรรคพท.และพรรคก้าวไกล ได้มีการประชุมทิศทางในการจัดตั้งรัฐบาลพร้อมถึงพูดประเด็นของนายชูวิทย์ที่จะออกมาแฉว่าที่นายกรัฐมนตรีคนไต่ อไป เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ว่าเมื่อจะก้าวขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ถูกชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในรัฐสภาเหมือนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลก็มีประเด็นที่จะถูกแฉเรื่อยๆนายเศรษฐา กล่าวว่าเขาก็แฉกันมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้ามาเขาก็บอกว่าจะมีเรื่องที่จะแฉ แต่ก็ไม่เป็นไรตนเข้าใจเมื่อมาอยู่ตรงจุดนี้ก็ต้องระมัดระวัง ยืนยันว่าตนมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง